การตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมานานถึง 124 ปีทำให้ย่างกุ้งอดีตเมืองหลวงของเมียนมามีสิ่งก่อสร้างจากยุคอาณานิคมอยู่มากมาย หลังยุคอาณานิคมการปกครองของเผด็จการทหารต่อเนื่องยาวนานเกือบ 50 ปีและปิดประเทศตัดขาดจากโลกภายนอกทำให้เวลาที่นี่เดินไปอย่างเชื่องช้า การเปลี่ยนแปลงแผ่วพานเข้ามาน้อยมาก ตึกเก่าแบบโคโลเนียลหลายพันตึกรอดพ้นจากการถูกทุบทำลายทำให้ย่างกุ้งมีตึกเก่าอายุมากกว่า100 ปีมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย่างกรายมาถึงเมื่อเมียนมาเปิดประเทศ
การปิดตัวเองจากโลกภายนอกเป็นเวลาหลายสิบปีจนถูกเรียกว่าเป็นฤาษีแห่งเอเชีย ทำให้ย่างกุ้งไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างพลิกโฉมหน้าเหมือนเมืองอื่นๆ แม่น้ำอิรวดีหรือที่ชาวเมียนมาเรียกขานว่าเอยาวดีช่วงที่ไหลผ่านนครย่างกุ้งนั้นเป็นปากแม่น้ำที่ยังคงกว้างใหญ่และมีน้ำเปี่ยมฝั่งเหมือนที่เคยเป็น ริมถนนเลียบแม่น้ำและบริเวณเขตเมืองเก่าก็ยังคงมีอาคารสไตล์โคโลเนียลอันเก่าแก่ยืนตระหง่าน บางแห่งได้รับการดูแลให้ยังคงสภาพสวยงามและใช้งานได้หลายแห่งถูกทิ้งร้างจนชำรุดทรุดโทรม พวกมันถูกสร้างขึ้นในยุคที่เมียนมาตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ พันผ่านกาลเวลาและเรื่องราวต่างๆมายาวนานกว่า100 ปี หากเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองอย่างชเวดากองเป็นเหมือนเพชรบนยอดมงกุฎ เหล่าอาคารโบราณนี้ก็อาจเปรียบได้กับอัญมณีน้ำงามที่ประดับประดาเมือง อาคารสถานที่ราชการโบสถ์ไปจนถึงตรอกซอกซอยยังมีอาคารเก่าแก่ที่มีเรื่องราวและประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ในนั้น
Can we find many places like this across Yangon that is hidden gem like this?
Yeah, there are some hidden gems with different stories, exotic building. Yeah, it is.
30 ปีก่อนฤาษีตื่นจากจำศีลและเปลี่ยนแปลงตัวเองไปหลายอย่าง ทั้งชื่อประเทศจากพม่าเป็นเมียนมาเมืองหลวงจากย่างกุ้งเป็นเนปิดอร์เปลี่ยนทั้งธงชาติตราแผ่นดินและเพลงชาติ ย่างกุ้งในปี 2020 ในทางกายภาพนั้น ยอดเหลืองอร่ามของชเวดากองเจดีย์สีทองบนเนินนั้นยังสามารถมองเห็นได้จากทุกมุมเหมือนเช่นเคย สุเลพยายังคงเป็นจุดศูนย์กลางเมืองและศูนย์รวมความศรัทธาของชาวพุทธ ที่เพิ่มมาคือมีตึกสูงและสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ ส่วนกลุ่มอาคารยุคอาณานิคมที่มีร่องรอยและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ พวกมันเดินทางมาถึงทางแยก จะทุบทิ้งเพื่อสร้างอาคารแบบใหม่ทดแทนหรือเก็บรักษาให้เป็นเสน่ห์แห่งวันวาน และดูเหมือนว่าคนจำนวนไม่น้อยกำลังจะพยายามทำให้เป็นอย่างหลัง Tourist Burma Building เป็นอาคารสีเหลืองรูปทรงสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียล แรกเริ่มเดิมที อาคารหลังนี้เป็นห้างสรรพสินค้าทันสมัยตามแบบตะวันตก ก่อนจะถูกรัฐบาลทหารยึดมาเป็นกระทรวงการท่องเที่ยว และถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานตั้งแต่เมียนมาย้ายเมืองหลวงเมื่อ 15 ปีก่อน โดยทำเลที่ตั้ง หากว่าทุบทิ้งแล้วสร้างเป็นตึกสูงแทน มันจะมอบผลตอบแทนเป็นตัวเงินให้ได้มากกว่าหลายเท่า แต่นอกจากจะไม่ถูกทุบ มันยังได้รับการบูรณะให้กลับมาแข็งแรงสดใสเท่าที่ตึกอายุ100 กว่าปีจะเป็นไปได้
So they want to promote here, not to the modern building, historic building. So they are not allowed for the old building demolition. They checking after that, if needed, they allow. If not needed, if can renovate. So like this building, so they try to promote and to renovate this building like that, yeah.
ชั้นแรกโปร่งโล่งด้วยเพดานสูง กว้างขวางและโอ่โถงตามแบบตึกสมัยเก่า การออกแบบที่ดูเก๋ไก๋ทำให้เราพอจะจินตนาการบรรยากาศห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ราว100 ปีที่แล้วได้ ผนังถูกทาใหม่ด้วยสีฟ้าเขียวสดใส ซึ่งเป็นสีดั้งเดิม ตั้งแต่การซ่อมแซมพื้นจนถึงการทาสีต้องใช้เทคนิคเดียวกับตึกสมัยนั้น ซึ่งเทคนิคการก่อสร้างสมัยก่อนมักออกแบบให้เข้ากับภูมิอากาศท้องถิ่นต่างจากยุคนี้ที่มักใช้แต่ซีเมนต์
If we use the cement, so that will protect the moisture. At the time, flow will be coming up. So we have to use the original techniques, like as a traditional lime and sand. So the moisture will be passing through the lime mortar and then going up.
ลายวาดโฆษณาเครื่องดื่มที่ปรากฏเด่นอยู่บนกำแพง คือโฆษณาที่เกิดขึ้นพร้อมกับตึกราว100 ปีที่แล้ว
We remove the paint layer by layer. After that, we found the black small area. So remove layer by layer. After that, we can see that there's two things. So this is the advert more than 100 years, we can say. So
It still looks modern.
Yeah, sure. <laughs>
Tourist Burma Building เป็นอาคารของรัฐในย่างกุ้งไม่กี่หลังที่ถูกบูรณะอย่างจริงจัง และเป็นหลังแรกที่ใช้ทั้งเทคนิคและผู้เชี่ยวชาญตามมาตรฐานการบูรณะตึกเก่า เพราะตั้งแต่ย้ายเมืองหลวงไปยังเนปิดอ หลายตึกของรัฐถูกทิ้งร้าง หรือหากยังถูกใช้งาน ก็ถูกปล่อยให้อยู่ในสภาพเดิมๆ แม้จะยังไม่ถูกทุบทำลาย แต่เมื่อขาดการดูแลพวกมันก็ชำรุดไปตามเวลา ยิ่งนานเข้าก็ยิ่งทรุดโทรมไปเรื่อยๆยิ่งทำให้บูรณะยากขึ้นและมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น แต่ในปัจจุบัน เรื่องการซ่อมแซมสามารถทำได้ง่ายและดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ที่สำคัญกว่าคือมุมมองที่มีต่ออาคารเหล่านี้ หากมองว่ามันมีคุณค่าควรแก่การรักษา เมียนมาก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญและงบประมาณเพื่อเก็บมันไว้ ภายใต้การครอบครองของอังกฤษ ย่านเมืองเก่าของย่างกุ้งจึงมีผังเมืองแบบตารางที่เป็นระเบียบ โดยมีสิ่งก่อสร้างสไตล์โคโลเนียลที่เป็นอาคารขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำการต่างๆ เป็นโรงแรมหรืออื่นๆ รวมถึงตึกรามบ้านช่องของคนทั่วไปด้วย ตึกแถวเก่าแก่เหล่านี้มักอยู่ในสภาพเก่าคร่ำคร่า ตลอดเวลากว่า100 ปี หลายหลังแทบไม่เคยถูกซ่อมแซมจนอยู่ในสภาพที่ใกล้พังทลาย เมื่อเมียนมาเปิดประเทศอีกครั้ง และยังไม่มีกฎหมายกำหนดโซนผังเมือง ทำเลใจกลางเมืองเหล่านี้จึงคือทำเลทอง ที่นักลงทุนจ้องตะครุบเพื่อเนรมิตเป็นตึกสูงแทน และเจ้าของตึกแถวหลายคนเลือกที่จะขายให้นักลงทุนมากกว่าที่จะมาเสียเงินซ่อมแซม เป็นสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับหลายเมืองใหญ่ทั่วโลก และหลายเมืองรู้สึกเสียดาย เมื่อมนต์ขลังของเมืองถูกทำลายไปพร้อมๆกับตึกเก่าเหล่านี้ แต่ที่นี่ชาวย่างกุ้งยังพอจะมีโอกาสตัดสินใจกับอนาคตของเมืองตัวเอง มินไซยาและซานสองสามีภรรยารุ่นใหม่ชาวเมียนมาขี่จักรยานลัดเลาะตามซอยในเขตเมืองเก่า ก่อนจะพาเราขึ้นบันไดสูงชันไปห้องชั้นบนสุดของตึกแถวสีเขียวอายุกว่า100 ปี มินไซยามีอาชีพเป็นช่างภาพ ขณะที่ซานภรรยาเป็นสถาปนิก ทั้งคู่หลงใหลความเก่าแก่ที่มีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ บวกกับราคาคอนโดมิเนียมสร้างใหม่ที่สูงลิ่ว จึงตัดสินใจเลือกซื้อห้องในตึกเก่าแทน
People who live in these sort of colonial old apartments, like they don't have like the proper paperwork anymore. So there's we had to check down the heritage line of the original owners, and then
ทั้งคู่ซื้อห้องขนาดราว 700 ตารางฟุตห้องนี้มาในราคาราว 1,100,000 บาท เงินจำนวนนี้หากซื้อห้องชุดคอนโดมิเนียมสร้างใหม่ จะได้ห้องที่เล็กกว่านี้มาก มากกว่าราคาที่เอื้อมถึงได้คือ โครงสร้างตึกยังแข็งแรง เพดานสูงโปร่ง 4-5 เมตร และอยู่ในละแวกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความทรงจำของชาติ
Especially we like that there's a lot of like buildings like us around, like, just, yeah, it's all like colonial buildings just lined up instead of the ugly like 8-story or the high-rise buildings.
Yeah. You see, there is a 1987 building. They don't have that kind of balcony anymore.
Yes.
Yeah, so
So this is even older than that.
even older than, yeah.
Yeah.
So it's like.
This one probably.
แต่ความเก่าแก่ไม่ได้มีแค่เสน่ห์ยังมีความทรุดโทรมติดมาด้วย การเยียวยาซ่อมแซมนั้นเป็นงานละเอียดและต้องใช้งบประมาณไม่น้อย ซึ่งถือว่าเป็นหนี้ก้อนใหญ่สำหรับคู่แต่งงานที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ทั้งคู่จึงตัดสินใจเซ็นสัญญากับองค์กรที่ชื่อว่าโดเอน ซึ่งจะออกเงินค่าซ่อมแซมปรับปรุงให้ก่อน จากนั้นโดเอนจะปล่อยให้ผู้อื่นเช่าเป็นเวลา 3-5 ปี จนกว่าจะได้เงินครบจำนวนค่าซ่อมแซม เป็นโมเดลธุรกิจที่ต้องการโน้มน้าวให้คนท้องถิ่นไม่ขายหรือทุบทำลายตึกเก่า อีกทั้งยังดึงดูดเจ้าของใหม่ๆอย่างสองคนนี้ที่ยังพร้อมจะรักษามัน
So the ownership really stays in their hands. We just act as a service provider, supporting them to do the renovation, to do property management. And all in all, that makes it a quite low threshold, low risk alternative to demolition or neglect for heritage building owners.
แม้จะเป็นเวลาอีกหลายปีกว่าทั้งคู่จะได้ครอบครองห้องนี้ แต่พวกเขามีส่วนในทุกรายละเอียดของการออกแบบและบูรณะซ่อมแซม ห้องใต้หลังคาที่เคยเป็นที่เก็บของจะถูกปรับปรุงเป็นห้องนอนทันสมัยแบบลอฟต์โดยยังคงโครงสร้างเดิมไว้
Well, what we'll do is we'll take out the original ceiling
Yeah.
Ceiling, yeah.
and then like make it a really nice like loft bedroom. Maybe that's the idea.
Yeah,
So to have like a bedroom in between these like
trust exposed.
Wow.
old wooden structure.
Yeah.
So I think that really shows, it gives you the ambience of like a colonial, like
Colonial building, yeah, that old building.
And have more space as well, right?
yeah. Oh yeah.
Well, yeah, high.
So like.
ดาดฟ้าที่รกร้างผุพังจะถูกซ่อมแซมและปรับปรุงให้เป็นสวนเล็กๆสำหรับนั่งชมทิวทัศน์ของเมืองและมุมพักผ่อน อีกไม่กี่เดือน อพาร์ตเมนต์แห่งนี้จะกลับมาแข็งแรงมีชีวิตชีวาอีกครั้ง อายุ100 กว่าปีของมันจะยังคงความคลาสสิก เปี่ยมเสน่ห์และรองรับความต้องการใช้งานของคนในยุคปัจจุบันได้ อพาร์ตเมนต์บนชั้นดาดฟ้าของตึกแถวสีขาว มีระแนงไม้ฉลุลาย เอกลักษณ์หนึ่งของยุคโคโลเนียลในซอยโบกาเลเซ คือห้องที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เรามาหาผู้เช่าห้องนี้พร้อมกับเจโรมี่สถาปนิกของโดเอน
Hi.
Hi, thank you for your time.
Hi. Yeah, please come in.
So this is Nick, our tenant. He's been here for about a year and a half.
Yeah.
นิกคือชาวอังกฤษที่ต้องมาทำงานในย่างกุ้ง เขาอยากอาศัยอยู่ในย่านเมืองเก่า จนกระทั่งมาพบโดเอนที่ปล่อยเช่าอพาร์ตเมนต์เก่าที่บูรณะเรียบร้อยแล้ว
And Doane will then take the apartment for 3, 4, 5 years, do the renovations, rent it out to someone like me, and then at the end of the 3 or 5 years, it's returned back to the owner, hopefully contribute to the stock of nice heritage buildings in Yangon.
อพาร์ตเมนต์ยังคงไว้ซึ่งโครงสร้างโปร่งโล่งแบบเดิม แสงธรรมชาติสามารถส่องลอดผ่านหน้าต่างและประตูบานใหญ่โดยแทบไม่ต้องเปิดไฟในช่วงกลางวัน ขณะเดียวกันสถาปนิกก็ใช้เทคนิคการออกแบบสมัยใหม่ ที่ทำให้พื้นที่เล็กๆของห้องถูกใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ อย่างมุมทำงานและเตียงนอนบนชั้นลอย เมื่ออยู่ภายในห้อง การซ่อมแซมและฝีมือการออกแบบปรับเปลี่ยนทำให้เราแทบจะลืมไปเลยว่า มันถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2เสียอีก ตึกอพาร์ตเมนต์บริเวณนี้ล้วนผ่านร้อนผ่านหนาวจนชราภาพและผ่านสงครามมาแล้ว แต่ก็ยังยืนยงคงทนมาได้จนทุกวันนี้
As you can see, a lot of them are a little bit decrepit
Yes.
because it costs a lot of money to maintain them.
Yeah.
And so that's where Doane comes in, and we invest money and then we work with the owners to restore and then maintain the buildings.
การคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และการกำหนดอนาคตของเมืองไม่ได้อยู่แค่รัฐบาล หน่วยเล็กลงมาอย่างองค์กรเอกชนและประชาชนในพื้นที่ก็มีส่วนสำคัญ พวกเขามองว่าเมืองไม่ควรมีแต่ตึกใหญ่โตใหม่เอี่ยม ตึกแถวบริเวณนี้อาจจะเล็กและเก่า แต่มันก็คือส่วนหนึ่งของเมือง ที่นอกจากจะเก็บรักษาอดีต บอกเล่าเรื่องราวและแสดงตัวตนของเมือง มันยังทำหน้าที่รับใช้ผู้คนในเมืองอีกด้วย ตึกเก่าแก่หลังใหญ่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้บริเวณชานเมืองย่างกุ้ง มันเป็นอาคารโบราณที่ยังเหลือรอด ท่ามกลางสิ่งก่อสร้างใหม่ๆที่กำลังผุดขึ้นทั่วเมือง อาคารสีเหลืองมีชานระเบียงกว้าง ซ้อนต่อกันหลายชั้นตามแบบวิกตอเรียนหลังนี้มีอายุมากกว่า 100 ปี ข้างหน้าเป็นถนนและสวนกว้างขับเน้นให้ตัวอาคารดูตระหง่านโดดเด่น ในอดีต ที่นี่เคยเป็นบ้านของเศรษฐีชาวจีนและอินเดีย ก่อนจะกลายมาเป็นทรัพย์สินของรัฐบาลทหารหลังการรัฐประหารในปี 1962 จากนั้นมันถูกดัดแปลงเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน บริเวณนี้ครูใหญ่ใช้เป็นสำนักงานและห้องสมุดก่อนจะถูกซ่อมแซม
ဒီကျောင်းကကိုလိုနီခေတ်ရှေးဟောင်းအဆောက်အအုံပေါ့နော်နှစ်တရာလောက်သက်တမ်းရှိပြီလို့သတ်မှတ်ထားတာပေါ့နော်။ဒါ1962ခုနှစ်မှာဒါပြည်သူပိုင်သိမ်းလိုက်တယ်ပေါ့။ပြည်သူပိုင်သိမ်းလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဒါ
สภาพภายนอกที่เคยแตกร้าวเก่าโทรมและถูกตะไคร่น้ำเกาะ ถูกปรับปรุงซ่อมแซมจนกลับมาเปล่งประกายความงามข้ามกาลเวลาอีกครั้ง ภายในอาคาร หัวเสาแบบคอริเทียนลวดลายใบไม้และดอกไม้ประดับที่แตกร้าว มีช่างฝีมือกำลังซ่อมแซมจนตอนนี้เรียบเนียนเกือบทั้งหมด อาคารหลังนี้เริ่มถูกบูรณะเมื่อปลายปีที่แล้ว แม้จะดูทรุดโทรมแต่โครงสร้างยังแข็งแรงทนทานทำให้มันถูกฟื้นฟูกลับมาให้ใช้งานได้ แต่การฟื้นฟูบูรณะสถาปัตยกรรมยุคเก่าย่อมต้องใช้ช่างฝีมือที่มีประสบการณ์ เพราะทั้งเสา คาน ประตู ผนัง ไปจนถึงเพดานล้วนมีรายละเอียด ทั้งลวดลายการปั้นและแกะสลักที่ปราณีตและสวยงาม อย่างที่หาไม่ได้ในยุคนี้
သူ့ငကိုမူရင်းတန်းကိုဘယ်လိုခေါ်မလဲကွာတိုင်၄ခုဆိုလို့ရှိရင်နှစ်ခုပြုတ်ကြနှစ်ခုကြံတယ်အဲ့ဒါကိုတော့ကြည့်ပြီးတော့လုပ်ရတာနည်းနည်းလွယ်တယ်ပေါ့နော်လုံးလုံးတစ်ခုမှမရှိတဲ့ဟာမျိုးကြတော့ဟိုပြန်ပြီးတော့ကူးပြီးတော့ပြန်လုပ်ရတဲ့ဟာကျတော့နည်းနည်းခက်ခဲတာ
มีการประเมินว่าบ้านโบราณหลังใหญ่ที่ซุกซ่อนอยู่ตามชานเมืองย่างกุ้งดังเช่นหลังนี้มีหลายสิบจนถึงร้อยหลัง ผลจากการปิดประเทศและพัฒนาอย่างเชื่องช้า แม้ตึกรามบ้านช่องสวยงามในอดีตจะไม่ได้ถูกทำลาย แต่ก็ไม่ได้รับการดูแลรักษาเช่นกัน เมียนมาไม่มีงบประมาณ ขาดวิศวกร สถาปนิก ไปจนถึงช่างฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์ตึกเก่า ช่างฝีมือกลุ่มนี้เป็นเพียงไม่กี่กลุ่มที่มีทักษะ พวกเขาถูกฝึกภายใต้องค์กร ยานกร Heritage Trust
ဒါဒီလိုပန်းပညာကတော့ဟိုတုန်းကတင်ထားလို့ရတယ်ဥတို့ဆိုဒါ90ခု91ခုနှစ်လောက်တည်းကဒီလောကထဲရောက်တာဟုတ်အဲ့တည်းကနေပဲစပြီးတော့လိုက်စားလာလို့တရားတွေလုံးနိုင်တာပေါ့အခုလူငယ်တွေဆိုတော့အဆင်မပြေဘူးမမီနိုင်ဘူး။
โรเบิร์ตผู้เชี่ยวชาญด้านการตึกเก่าชาวออสเตรเลียเข้ามาช่วยรัฐบาลเมียนมารวบรวมรายชื่อตึกเก่าทั้งหมดในย่างกุ้ง เพื่อที่ว่าอย่างน้อยให้เป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาหากใครจะต้องการทุบตึกเก่า โดยเฉพาะในเวลาที่ย่างกุ้งยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองตึกเหล่านี้
Formal heritage list only has 188 buildings on it. Actually, one of the important things that YHT does is to create a new list, a more in-depth list. And so far we've covered about 10% of the city, and we've identified something like 6,000 heritage buildings.
เมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายเมืองมีอาคารเก่าแก่รูปแบบโคโลเนียลเช่นนี้ แต่ถูกปรับเปลี่ยนหรือทำลายไปเกือบหมด ยกเว้นที่นี่ โบโบมักคุเทศที่เราเจอวันนี้ พาเราเลี้ยวเข้ามาในซอกตึกเก่าบนถนนสาย 27 ตรงกลางระหว่างตึกแถวเก่าสองหลัง ต้นไม้ต้นเล็กๆถูกปลูกไร่เรียงขึ้นไปตามผนังตึกอย่างสวยงาม ข้างผนังถูกวาดเป็นลวดลายต่างๆด้วยสีสันสดใส แม้ตัวตึกจะเก่าโทรมแต่ความเขียวขจีของต้นไม้และสีสันบนกำแพงก็ทำให้ที่นี่ชุ่มชื่นรื่นอารมณ์ขึ้นมาได้
In Yangon, we have lots of alley garden like this, but after political transformation, the alley garden are blocked and it is forbidden from general public to access here, and later it is filled with waste,
Yes.
dirty water. It is very bad for the air pollution, for health.
Yes.
พื้นที่เล็กๆตรงนี้ไม่ได้ถูกซ่อมแซมปรับปรุง เป็นแค่ความพยายามของคนในชุมชนที่ต้องการจะทำให้มันดูสวยงามน่ามอง น่าอยู่อาศัยมากขึ้น อาคารเก่าไม่ใช่แค่อิฐปูนที่มีไว้ชื่นชมอย่างเดียว หากว่าได้ประโยชน์ใช้สอยด้วย ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มคุณค่าและเป็นการดำรงอยู่ที่มีความหมายต่อผู้คน ในวันที่เมืองใหญ่ในภูมิภาคพัฒนาไปในทิศทางที่คล้ายคลึงกันหมด หากย่างกุ้งยังสามารถเก็บรักษาสิ่งก่อสร้างประวัติศาสตร์เหล่านี้ไว้ได้ก็จะกลายเป็นจุดเด่นและมีมนต์ขลังดึงดูดอย่างที่ไม่มีที่ไหนเหมือน
And I,
And you won't find anywhere anymore like this kind of building in, you know. No, so yeah, this should be like the treasure to keep it for like the history.
yeah.
You know, I often think, what will Yangon be like coming back in 30 years? And I hope it's a city that has managed to modernize. It's managed to give its residents all the opportunities of a modern city, but still hasn't lost its unique heritage, its built heritage and its culture, and has maintained that. And I think that will give the city a competitive edge over its regional neighbors.
ตึกเก่าเป็นบางส่วนของสิ่งตกค้างจากยุคอาณานิคม ความรู้สึกชาตินิยมที่แรงกล้าและความทรงจำเลวร้ายต่อเจ้าอาณานิคม อาจมีส่วนทำให้พวกมันถูกละเลย นอกจากนี้มันยังมีเรื่องเงินเป็นตัวแปรสำคัญอีกด้วย หากเมียนมาข้ามพ้นปัจจัยเหล่านี้และบูรณะให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ในขณะที่ตึกสมัยใหม่และการพัฒนาก็เดินหน้าต่อไป เพราะสองสิ่งนี้สามารถไปด้วยกันได้ ถ้ามีกฎหมาย การจัดสรรพื้นที่และการวางผังเมืองที่ดีพอ มนต์เสน่ห์ของอดีตก็จะเปล่งประกาย เคียงคู่ไปกับความทันสมัยของปัจจุบัน